กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าช่องบ่าวพอนไชพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวพอนไชอ่ะนะ อ่าบ่ได้ไปเวียกเนาะพี่น้องอยู่บ้านแล้วก็เลยมาลิ้นนำ สาวหนึ่งเนาะอยู่ในบ้านนี้ สาวกำลังขึ้นใหม่พี่น้องเอ้ย เออผู้สาวโสดๆนี่แหละ มื้อนี้เพิ่นนั่น สิก้อยส้มให้กินเนาะพี่น้องเพิ่นว่าส้มบักม่วง ก้อยแจ่วปลาแดกเนาะสิกินกับมันส้มบักม่วงพี่น้อง สวัสดีสาวมุก
สบายดี
นี่ชื่อเพิ่น สาวมุกเนาะพี่น้อง สาวมุกสวรรค์บ่หรือสาวมุกลาลาเนาะ
จ้ะ
มุกดาเนาะพี่น้องชื่อเพิ่นสาวมุกดาเด้อพี่น้อง นี่เพิ่นกำลังอันนี้ก้อย เจียวปลาแดก นี่พี่น้อง สาวมุกนี่เฮียนเฮียนจบหรือบ่สาวมุก
บ่ได้เรียน
เออบ่เรียนเรียนจบค่าค่าค่าปใดมใด
ปห้า
โอ้จบปห้าแล้วเพิ่นออกเนาะพี่น้อง ออกมาแล้วก็บ่ได้ไปไสเนาะ นี่ใส่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อืม สาวมุกนี่จักปีแล้วสาวมุก
สิบเจ็ด
อ่าสาวมุกสิบเจ็ดปีพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันฮอดสิบแปดซำใด <laughs> ยังบ่ทันฮอดอ่าสิบแปดปีซ้ำเอาอดเอาอีปีหน้าพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากมาเป็น
เอากระสอบ
เคยแม่เพิ่นก็ได้ นี่ เพิ่นไปเอากระโตกเลยพี่น้อง <coughs> เรียบร้อยเพิ่นว่า โอ้ยประเดะ เพิ่นว่าท่าแต่มะม่วงพี่น้อง ถ้ามะม่วงมาหมู่เพิ่น ยังเอามะม่วงมาให้ เกลือนเพิ่นเก็มทางนี่พี่น้อง เกลือนเก็มทางนี่ขายเครื่องพอเมื่อสมุก พี่น้อง สาวมุกเพิ่นก็ได้มะม่วงมาแล้ว มะม่วงยังสาวมุก
มะม่วงกระสอบ
มะม่วงกระสอบพี่น้อง มะม่วงกระสอบโอ้กำลังกัน ย่ำครับครบโพะครบโพะเลยพี่น้องกำลังใหญ่ กำลังในยังอ่อนๆเลยครบ ตบๆเลย สาวมุกเพิ่นกำลังล้างยางมันออกก่อนพี่น้อง คำว่าล้างยางมันกินบ่แซ่บเด้อพี่น้องมันยางมันกัดปากกัดหยังเฮามันสิยางหลายมะม่วงนี่เนาะสมุก
แม่น
มะม่วงมะม่วงกระสอมันยางหลายพี่น้องเอามาแต่ใส่โกมะม่วงนี่สมุก
เอามาแต่เฮือนหมู่
เออหมู่เพิ่นเอามาให้นะพี่น้องเฮือนเจ้าบ่มีเนาะมะม่วงเนาะ
บ่ทันเป็น
มีอยู่แต่บ่ทันเป็นบ่
กกมันยังน้อย
อ๋อนี่เด้พี่น้องกกมะม่วงชามุกเพิ่นว่ายังน้อยนะเฮือนเฮือนชามุกเพิ่นนั่นขายเครื่องย่อยนะพี่น้องขายขนมขายหยังเนาะขายหยังแน่ชามุกอยู่เฮือนเจ้านี่
ไข่จ้าม ปิ้งไก่แล้วก็ขนม
เออ เออเฮือนเฮือนเพิ่นขายมีขายจ้ามแล้วก็ขายปิ้งไก่พี่น้องขายขนมมามาพี่น้องกินมะม่วงนำกันตอนเที่ยงกับอยู่เฮือนสาวมุกพี่น้องสาวมุกอันน่ะก้อยส้มให้กินว่าสิแซ่บบ่เบิ่งนำกันเนาะกินนำกันเบิ่งอืมอืมแซ่บ
มันคงมันไทยมันอย่างมันชมพูนี่ก็มกกับมือผงแล้วเป็นน้ำแล้วยอกเด้อมันให้แท้ก็ยังเป็นน้ำนะ
ว่าไง
อืมนี่พี่น้องแม่เพิ่น
สบายดี
อืมผู้ใดจะฝากตัวเป็นลูกเขยฝากเด้อเด้อพี่น้อง
ใช่กูว่าห้องสองเดือนนะ เริ่มตอนนี้เข้าเนี่ยตั้งที่หามือพักอีกบุญใหญ่นี่ก็คือกับตั้งแต่มือสามค่ำเลยสามค่ำหมดหมดสิบสิบเอ็ดไปสิบสองไปไปเป็นคนนี้
นี่พี่น้องครับครบครบ
นู้นเลยว่า
อืมครบเลยเนี่ยมันยังอ่อนพี่น้องเขาครบง่ายๆเลยแต่ตอบเลย
นะนี่
อืม นี่พี่น้องเจียว
เออมันติดสอง
ยากบางเนี่ย
สามยกนี่เลย
เอาพี่น้องถือว่าคลิปนี้กะฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องขอขอบใจผู้ที่เข้ามารับชมและติดตาม แต่ต้นคลิปจนฮอดท้ายคลิปเนาะ ฝากอ่าสาวมุกอ่า สาวบ้านน้องเฮานี่เด้อพี่น้องมื้อหน้าจะมาลิ้นน้ำใหม่เด้อสาวมุกเด้อ ท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง